รีวิวฟิล์มสุดแกร่งตัวใหม่จากทาง The Pixel นะครับผมเป็นแบรนด์พรีเมียมเลยนะ ติดแล้วจะใช้ดีจริงไหมนะครับ เดี๋ยวนี้ตี๋ ice จะมาติดแล้วทดสอบให้ดูเลยฮะ แบรนด์ The Pixel นะครับผมเป็นแบรนด์ที่ผลิตฟิล์มกันรอยนะฮะที่อยู่ในระดับพรีเมียมพรีเมียมนะครับผมซึ่งเราสามารถซื้อฟิล์ม The Pixel ตัวนี้ได้ที่ร้าน Studio เซเว่น นะครับผมซึ่งเวลาเราไปซื้อ iPhone นะครับหรือว่าอุปกรณ์ Apple อะไรแบบนี้นะครับผมเขาจะถามว่าติดฟิล์มเลยไหมซึ่งส่วนมากนะครับผมพนักงานเนี่ยเขาก็จะเชียร์ให้ติดตัวของ The Pixel ตรงนี้นะครับทำให้หลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะราคามันก็อยู่ในระดับเออประมาณนึงเวลาใช้งานแล้วจริงๆเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับราคาตรงนั้นไหมนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยล่าสุดทาง The Pixel เขาก็ได้ออกเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่น Super Strong นะครับผมที่เสริมความแข็งแกร่งอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งถ้าติดออกมาแล้วมันจะคุ้มค่าขนาดไหนเดี๋ยวนี้เนี่ยจะมาติดแล้วก็ทดสอบให้ดูกันไปเลยนะครับยังจะมีเทคนิคดีๆแบบนี้แล้วก็รีวิวดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆในทุกๆวันเลยนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกันกด subscribe ให้อาตี๋รีวิวด้วยแล้วกันนะครับอ่ะถ้ากดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการดูของในกล่องว่า The Pixel ตัวนี้เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างแล้วก็ติดแล้วเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับผมความแข็งแกร่งของฟิล์มตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะโอเคครับสำหรับกล่องของ The Pixel นะครับผม เอฟ เอฟ เอส จี Super Strong นะครับผมนี่เป็นฟิล์มตัวที่แข็งแกร่งตัวใหม่จากทาง Pixel นะครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะกล่องจะเป็นกระดาษออกน้ำตาลน้ำตาลดูรักโลกนิดนึงนะครับผมนี่อันนี้ for iPhone สิบสอง สิบสอง Pro นะครับจริงๆมีถึง iPhone สิบสอง mini iPhone สิบสอง Pro Max ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูของข้างในกันเลยแกะด้านหลังตรงนี้ พรามเปิดเข้ามาก็จะเจอกับกล่องพลาสติกสีขาวนะครับผม อ่าฮะ ก็จะมีผ้าไว้สำหรับเช็ดหน้าจอนะครับหนึ่งอันสีขาว ตัวนี้น่าจะเป็น เอาไว้แต้มฝุ่นออก ส่วนอันนี้เอาไว้น่าจะ ลอกฟิล์มนะครับผมตึ้งอันนี้จะเป็นฟิล์มด้านหลังนี่เขาก็แถมมาให้ด้วยนะครับเป็นฟิล์มด้านหลังผิวแบบมันๆนิดหน่อยนะครับผมสำหรับ และตัวฟิล์ม อยู่ในซองสีขาว ก็จะเป็นขอบดำนะครับผมซึ่งทาง The Pixel นะเขาก็บอกว่าฟิล์มตัวนี้เนี่ยเขามีความหนาเพียงแค่ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้นโดยฟิล์ม The Pixel Full Frame Super Strong ตัวใหม่ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามีการปรับแต่งนะครับทำให้ขอบของเขาเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นนะฮะโดยการเอาไปตัดขอบแล้วเนี่ยเขาก็เอาไปชุบน้ำยาพิเศษนะครับทำให้ขอบมันเรียบเนียนเสริมความแข็งแกร่งตรงขอบได้อีกนะครับผมอ่าและที่สำคัญเอาไปอบเพิ่มเติมด้วยสารที่มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นและก็นานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับทำให้มันมีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิม เลยทำให้ตัว The Pixel Super Strong Glass ตัวนี้นะครับขอบจะแตกยากมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็รองรับแรงขูดขีดได้ถึง สามพัน ครั้งเออมาเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเอามาติดนะฮะแล้วมาดูกันทดสอบให้ดูเลยว่ากันรอยขูดขีดอย่างเงี้ยสามารถปกป้อง iPhone ของเราได้ดีหรือเปล่านะครับไป อ่ะก็เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการ แต้มแต้มฝุ่นออก จากนั้นเราก็เอาตัว The Pixel นะครับ Super Strong ตัวนี้ลงไปติดเลย ก็การติดก็เล็งให้ตรงนะครับ จากนั้นเดี๋ยวฟองอากาศนะครับมันจะค่อยๆรีดให้มันสนิทไปกับตัวของจอเองนะครับผม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยกับการติดฟิล์มของ The Pixel นะครับ อ่ะหลังจากติดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบนะครับความแข็งแกร่งนะแล้วก็เรื่องของการแบบเจอฝุ่นอะไรต่างๆนะครับมันจะเข้าไปปิดตรงเซ็นเซอร์อะไรแบบนี้หรือเปล่าของ iPhone นะครับผมหลายๆคนก็กลัวปัญหาว่าตัวเองแบบแต่งหน้าใช้แป้งพับวางโดนแป้งอะไรแบบนี้นะครับกับเรื่องของการใส่กระเป๋ากางเกงโดนคุณจงกุญแจอะไรแบบเนี้ยเออไอตัวของฟิล์ม The Pixel Super Strong ตัวนี้เนี่ยจะรับมือไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยโอเคหลังจากติดฟิล์มของ The Pixel เรียบร้อยแล้วนะครับ Super Strong นะกับ iPhone สิบสอง ของ ตี๋ ice นะครับผมนี่เปิดมาก็รู้สึกถึงความชัดเจนของหน้าจอดีนะครับผมนี่มีความแบบคมชัดนะเรื่องของการทัชอะไรต่างๆเนี่ยสบายๆมากเลยนะครับผมถ้าเอาไปเล่นเกมอย่างนี้ก็น่าจะลื่นๆนะครับผมเนี่ยดูถ่าย ไอ จี สักนิดนึงนะครับถ่าย ไอ จี สักนิดนึง ลื่นๆลื่นมากติดมือมากนะครับในการทัช อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของฝุ่นกันบ้างถ้าเจอฝุ่นแบบนี้แบบผู้หญิงเขาเอาไปแต่งหน้าจะเจอแป้งอะไรแบบนี้นะครับผมมันจะเข้าไปบางตัวของเซ็นเซอร์ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราจะเหยาะแป้งนะครับผมแม่ไม่มีโฆษณาใดๆเข้าทั้งสิ้นนะครับ อุแป้งหกอุแป้งหกอุแป้งหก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  <laughs> นะนี่เจอแป้งแบบเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับผมเราก็จะลองถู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  นะฮะ โอ้น่าจะเต็มช่องรูลำโพงไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเช็ดออกนิดนึงฮึบ อ่าฮะ ถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นว่าแค่ไปอุดตรงรูลำโพงนะต้องทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับแต่ด้านในเนี่ยที่เป็นตัวของเซ็นเซอร์ไม่มีอะไรเข้าไปเลยนะครับเรื่องของฝุ่นอันนี้ สบายหายห่วงแน่ ผ่านในเรื่องด่านของฝุ่นไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของความแข็งแกร่ง super strong เนี่ยจะ strong จริงไหมถ้าเวลาเราเอาไปใส่กระเป๋ากางเกงนะครับใส่กระเป๋ากางเกงเราก็จะเจอกับชากุญแจ ซึ่งไอ้พวงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาขูดๆกับหน้าน้อง The Pixel Super Strong ตรงนี้เลยนะครับที่ติดกับ iPhone สิบสอง ของที่ไอ้นะ อึ๊บ อ่าถูไป ขยุมขยุมอย่างเงี้ยอ่ะ ปัดออกมา สบายสบายมีแต่รอยแป้งนะครับผมมีแต่รอยแป้งไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลย นี่สบายมากคัตเตอร์นะคัตเตอร์นะ อืมถือว่าเรื่องความแข็งแรงทนต่อรอยขีดข่วนเนี่ย สบายสบายกับ Super Strong ของ The Pixel ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันลื่นจริงๆขนาดไหนถ้าแบบเราเอาน้ำหยดลงไปนะครับมันจะกลิ้งไหลๆไปได้แบบลื่นๆหรือเปล่าเพราะว่าตัวนี้นะครับเขาเคลือบสาร coating นะทำให้ touch ลื่นแบบเมื่อกี้นะ touch ลื่นไปแล้วนะครับพอใส่น้ำเข้าไปนะครับจะเป็นยังไง โอ้โห มันจะเป็นแบบเกาะเป็นหยดๆนะครับไหลได้นี่นี่เออค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไปอ่ะเลี้ยงไปอ่ะเลี้ยงไป เออ เนี่ยบอกถึงการทัชที่ลื่นนะครับ อ่ะนี่ก็ในเรื่องของทัชลื่นอะไรอย่างเงี้ยเนี้ยสบายๆนะครับหลายๆคนซื้อฟิล์มมาแต่เรามีเคสแบบเคสหลายๆเคสอยากจะเปลี่ยนเคสไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยเวลาใส่เคสไปอ่ะมันจะดันฟิล์มหรือเปล่านะเออบางคนแบบเอออยากจะได้เคสและอยากจะได้ฟิล์มที่มันแบบไม่โดนกินขอบไม่โดนดันแบบนี้นะครับเคสที่จะไอใช้ก็จะเป็นเคสแบบมีขอบขอบยื่นๆขึ้นมาเพื่อปกป้องนะฮะถ้าเป็นฟิล์มที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะมีการดันฟิล์มได้นะซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเคส friendly เออแบบ friendly กับเคสทุกๆเคส ไม่โดนกินขอบแน่นอนนี่ใส่ไปก็ เนี่ยสบาย ไม่มีอาการแบบมีฟองอากาศโดนกินโดนดันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอันนี้ก็คือฟิล์มกระจกตัวใหม่ของ The Pixel Super Strong นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แล้วล่ะก็หลังจากติดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทดสอบอะไรต่างๆให้เพื่อนได้ดูแล้วนะครับก็ถือว่า The Pixel Super Strong Glass ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมก็น่าจะช่วยปกป้องนะครับ iPhone ของเราเนี่ยให้มันมีความแข็งแรงคงทนมากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่า iPhone นะครับเขาจะเคลมมาว่าหน้าจอของเขาเนี่ยใช้เป็นแบบ Ceramic Shield แข็งแกร่งก็ตามนะครับแต่ยังไงก็เนี่ยติดฟิล์มไม่เถอะป้องกันไว้เพิ่มอีกชั้นหนึ่งอุ่นใจกว่านะครับผมสำหรับตัว The Pixel Super Strong Glass ตัวนี้นะครับผมราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพัน กับอีก เก้าสิบ บาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่แลกมากับความคุ้มค่าแบบนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับการติดฟิล์มให้กับ iPhone ของเรานะครับผม เดี๋ยวขอย้ำไปอีกสักทีหนึ่งนะครับผมว่าฟิล์ม The Pixel ตัวนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Studio เซเว่น นะครับทั้งหน้าร้านและก็ช่องทางออนไลน์ทาง Shopee ได้เลยนะครับผมก็ลองไปหาซื้อกันดูสำหรับคลิปนี้นะครับผมตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ